นิทานเรื่อง หนูคิดปราบแมว วันหนึ่ง บรรดาหนูทั้งหลาย ได้นัดประชุมพร้อมกัน ที่ใต้ถุนบ้านหลังใหญ่ ที่มีเจ้าแมวเกเรอาศัยอยู่ พวกหนูทั้งหลายประชุมวางแผนกันว่า จะหาวิธีปราบเจ้าแมวที่คอยมาไล่ล่าเอาชีวิต พวกมันอยู่ทุกวันอย่างไรดี ขณะที่กำลังประชุมอยู่นั้น มีเจ้าหนูหนุ่มลุกขึ้นพูดแสดงความคิดเห็นอย่างกล้าหาญว่า
ข้าคิดออกแล้วว่าพวกเราจะกำจัดเจ้าแมวเกเรนั้นอย่างไรดี
เมื่อได้ยินดังนั้น หัวหน้าหนูเลยถามว่า แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เจ้าหนูหนุ่ม
ทำยังไงนั่นเหรอ <laughs> ง่ายมากๆ พวกเราก็แค่เอากระดิ่งน่ะไปติดไว้ที่คอมันยังไงล่ะ <laughs> เวลามันเดินไปไหนมาไหน กระดิ่งที่ติดคอมันน่ะ ก็จะส่งเสียงดังให้เรารู้ตัวยังไงล่ะ <laughs> ง่ายไหมล่ะ <laughs>
เหล่าบรรดาหนูที่อยู่ในที่ประชุมทุกตัว ก็ชื่นชมในความคิดที่ปราดเปรื่องฉลาดหลักแหลมของเจ้าหนูหนุ่มตัวนั้น ที่คิดแผนปราบแมวเกเรได้ ระหว่างที่หนูทุกตัวกำลังส่งเสียงชื่นชมเจ้าหนูหนุ่มอยู่นั้น มีหนูตัวหนึ่งถามขึ้นมาว่า
ผมขอชื่นชมในความคิดของท่านนะ แต่ว่าใครจะเอากระดิ่งไปคล้องคอเจ้าแมวเกเรล่ะ
หนูทุกตัวในที่ประชุมเงียบกริบ ไม่มีหนูตัวใดอาสาเอากระดิ่งไปคล้องคอเจ้าแมวเกเรสักตัว รวมทั้งหนูหนุ่มที่เป็นผู้เสนอความคิดเห็นด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคิดเป็นเรื่องง่าย แต่จะลงมือทำนั้นยากกว่า